พูดกันตรงๆว่าผู้ประกอบการเราเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะใช้ ชุดความรู้แบบเดิมๆ
ไม่ได้แล้วครับ
ใช่ไหมครับเช่นคนนี้เก่งทางด้าน finance คนนี้เก่งทางด้านบริหารลดต้นทุนจัดระบบการจัดการคนนี้เก่งทางด้านการผลิตคนนี้เก่งทางด้าน engineer เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยอันนี้มันไม่เพียงพอแล้วใช่ไหมฮะเพราะนั้นกำลังจะบอกว่า แต่ยังไงก็ตามเนี่ย มันจะต้องอยู่บนพื้นฐานของ การรู้เท่าทันหรือการพยายามที่จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆถูกต้องไหมครับ
ใช่เลย สุดท้ายมันคือเรื่องของการที่เรามีความรู้
ครับ
แล้วเราสามารถหยิบเอาความรู้นั้นนะ
ครับ
มาใช้ในธุรกิจที่เราทำในอดีตนะครับ SME จะถูกมองว่า
ครับ
ไม่มีเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีแต่วันนี้อาจารย์จ๊ะดูสิฮะ
อืม ครับ
เทคโนโลยีที่มากับพวก AI Artificial Intelligence ใหม่ๆมันจำเป็นไหมครับว่าต้องเป็นบริษัทใหญ่เท่านั้นที่เข้าถึงได้
อืมอืม ครับ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวนี้ SME ก็เข้าถึงได้แต่เพียงแต่ว่าต้องมีความรู้คือรู้ว่าจะไปเอามัน
อืม อืม
มาใช้อย่างไรแล้วเป็นประโยชน์อย่างไรกับกิจการ
อืม ซึ่งผมคิดว่านะมหาลัยของเราเนี่ยเทคโนโลยีมหานครเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าการเรียนการสอนของเราเนี่ยเรา synergy
ครับ
วิชาพวกนี้เนี่ย มาให้ลูกศิษย์ของเราเนี่ยได้เรียนรู้หมดแล้วถูกไหมฮะนั่นแปลว่าลูกศิษย์ของเราเนี่ยก็จะไม่ใช่ คนที่ รู้แต่ engineer อย่างเดียวรู้แต่บริหารอย่างเดียวรู้แต่วิชาใดวิชาหนึ่ง อย่างเดียวใช่ไหมฮะเราก็ปรับการเรียนการสอนให้บัณฑิตของเราเนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์กับเขาเรียกว่าความท้าทายในสถานการณ์การค้ายุคใหม่ซึ่งตอนนี้มันก็มีตัวเร่งให้เร็วขึ้นก็คือเรื่องของสถานการณ์การขึ้นภาษีของรัฐบาลสหรัฐอเมริกาใช่ไหมฮะ